ครับผมก็ขอสวัสดีตอนเช้าของวันศุกร์นะครับผม เดี๋ยววันนี้ผมมีเพชรบรรณาอยู่สามต้นมาให้ได้ชมกันนะครับผมเผื่อมีคุณพ่อท่านไหนชอบ หรือว่าคุณพี่อยากจะลองมาเลี้ยงดูนะครับผม ตัวนี้ไม้เป็นไม้ที่คัดเกรดแล้วนะครับผม ตัวนี้ฟอร์ม อันนี้เป็นไม้ที่กิ่งครบนะครับผมเดี๋ยวผมให้ดูนะข้างใน เนี่ย มีไม้เป็นไม้ที่กิ่งครบ แล้วก็มีกิ่งที่ออกมาได้สม่ำเสมอมาก กิ่งครบหมด ต้นนี้ถ้ารอไปอีกประมาณหนึ่งเดือนจะเป็นไม้ที่สวยนะครับผมฟอร์มกำลังออกมาเลย กิ่งเมนได้หมดกิ่งด้านข้างได้หมดนะกับไม้ต้นนี้ครับผมอันนี้ไม้ต้นที่หนึ่ง ตัวนี้จัดว่าเป็นฟอร์มที่สวยแล้วนะครับผมไม้ต้นนี้ ส่วนไม้ต้นที่สองเนี่ย ตัดแกงกิ่งนะเป็นไม้แต่งฟอร์มไว้ กิ่งบางกิ่งต้องโดนเลาะทิ้งครับผมเลาะทิ้งแล้วก็เพื่อจะ รักษากิ่งเมนเอาไว้ กิ่งด้านข้างกิ่งหนึ่งกิ่งสองให้ออกมาได้สมบูรณ์นะครับผม สวยงามนะต้นนี้ก็สวยงามเป็นไม้ที่แต่งแล้ว โปรดโอเค ทุกอย่างโอเคหมด ต้นที่สามก็เช่นกันครับผมเป็นไม้ที่ <coughs> ขอโทษครับผมแต่งฟอร์มไว้ให้เรียบร้อยแล้วครับผมแต่งฟอร์มเรียบร้อยแล้ว กิ่งโอเคมากมากนะครับผม เป็นไม้คัดเกรดให้แล้วนะครับผมไม้สามต้นนี้ หาใครไหนชอบก็โอเค เป็นไม้เพิ่มเล็บนะครับผมจนชมก็เริ่มออกดอกนะครับผมเวลาที่ไม้เราเริ่มโตก็ เวลาที่ไม้สมบูรณ์เต็มที่กิ่งเยอะๆทุกอย่างครบหมดแล้วก็ดอกก็จะออกมาทั้งทั้งต้นนั่นนะทั้งต้นนั่นแหละนะจะมีความสวยงามนะครับผม อันนี้กิ่งก็เริ่มขึ้นมาเห็นไหม บางครั้งกิ่งเยอะไปเราต้องลอดทิ้งด้วย ต้องตัดทิ้งด้วยต้องเอาทิ้ง แต่ว่าถ้าท่านไหนชอบแบบเยอะๆนะเป็นฟอร์มใหญ่ๆก็โอเค ได้หมดนะครับผมได้หมด ก็ประมาณนี้นะครับผมนี่คือต้นที่หนึ่งนะต้นที่หนึ่งนี่ต้นที่สองนี่ต้นที่สาม จะอยู่ที่ราคาต้นละสามร้อยห้าสิบบาทนะสามร้อยห้าสิบบาทไม่มีค่าส่งนะครับผมฟรีค่าส่งแล้วนะสามร้อยห้าสิบบาท แต่ว่าเอาจริงนะไม้แบบนี้เนี่ย จริงๆราคาก็อยู่ต้นละห้าร้อยจริงนะถ้าพูดจริงๆนะ อีกประเดี๋ยวประดาวประเดี๋ยวประดาวมันนึกว่าอีกหน่อยก็ ราคาไปไปมากแล้วนะแต่ว่าก็ ไปราคานี้นะ ก็มีคุณพ่อเคยช่วยนะคุณพ่อคุณพี่ก็ก็ลองดูนะเผื่อยังชอบไม้ที่บรรณากันอยู่ที่บรรณาจะเป็นไม้ที่อมตะนะก็มีความสวยงาม เป็นไม้ดอกชั้นเดียวนะคุณพี่เดี๋ยวคุณพี่ก็อย่าว่า เป็นบรรณาดอกแบบใดเด้อ เป็นดอกไม้ชั้นเดียวครับผมเป็นสีชมพูอ่อนๆครับผมจับเวลาบานเต็มต้นจะเหมือนกับซากุระเลยนะครับผมมีความสวยงามเด้อคุณพี่ โอเคเช้านี้มาเท่านี้ครับผมว่าจะเสียบไม้ตอนเช้าผมก็ ยังไม่ได้เตรียมไม้เตรียมอะไรไว้เลยครับผมก็ขอโทษด้วยก็ คงจะเสียบกันได้ทุกขั้นนะเนาะคลิปเสียบไม้ผมก็ทำนานทำบ่อยมาก ก็โอเคให้มาทำงานบ้าง มาขายของบ้าง <laughs> หาตังค์ไปหว่านข้าว <laughs> จะหว่านข้าววันอาทิตย์ยังไม่มีตังค์หว่านข้าวเลย ได้สามตัวนี้ก็ยังโอเคเนาะโอเคขอบคุณครับผมขอบคุณและขอสวัสดีเลยครับผมสวัสดีทุกท่านนะครับผมสวัสดีครับ